งานบางกอกมอเตอร์โชว์นะครับบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์สองพันยี่สิบ ทุกวันเราจะเอารถมาให้คุณผู้ชมดู แต่วันนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็สำคัญสำหรับคนไทยทุกคนด้วย
ค่ะ ฟิล์มกรองแสง
ฟิล์มติดรถยนต์ไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ
ลามิน่าผู้นำตลาดฟิล์มกรองแสงระดับพรีเมียมในประเทศไทย ร่วมงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ภายใต้วิถี New Normal ชีวิตมาตรฐานใหม่ที่บูธหมายเลข บี สี่ โดยนางสาวจันนภาสายสมร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัด เปิดเผยว่า บริษัทได้มีการปรับตัวพร้อมรับมือกับ New Normal ทั้งเรื่องการเตรียมความพร้อมการให้บริการ และผลิตภัณฑ์เพื่อรองรับวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป มีบริการ ลามิน่า Digital to New Normal การให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการขายแบบ e-brochure การให้บริการ e-payment ที่ลูกค้าสามารถจ่ายเงินด้วยการสแกน คิว อาร์ Code การให้บริการจองติดตั้งฟิล์ม ผ่านทางระบบออนไลน์แบบ e-reserve รวมถึงการจัดทำ e-promotion เพื่อนำเสนอสิทธิพิเศษให้ลูกค้าถึงบ้านโดยตรง ในขณะที่กลุ่มสินค้าฟิล์มกรองแสงก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ สามารถตอบรับวิถีชีวิตแบบใหม่ได้
สำหรับไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะ ก็เป็นสินค้าที่เราติดตั้งอยู่บนรถ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส ที่โชว์อยู่บนเวทีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของฟิล์ม Top เจ็ดสิบ บี แอล ของทาง Luma นะคะ เป็นฟิล์มใสกันความร้อนได้สูงนะคะ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นก็คือ Paint Protection Film เป็นฟิล์มกันสะเก็ดหินที่ห่อหุ้มอยู่บนตัวถังรถ เรียกว่าเป็นเกราะใสกันสะเก็ดหินอย่างปลอดภัย โดยที่รูปลักษณ์ของรถยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นแล้วค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของฟิล์มเซรามิกนะคะ เรามีการเปิดตัวเซรามิกเป็นเรียกว่าเป็นนาโนเทคโนโลยีนะคะ เป็น nano charcoal บริสุทธิ์ในชื่อรุ่นว่า ลามิน่า ซี เอ็ม Series นะคะ ก็ติดตั้งอยู่บนรถเปอร์โยสีขาวคันนี้นะคะ นอกเหนือไปจากนั้นแล้วก็จะเป็น ลามิน่า Digital Cerametrics ค่ะ ที่ติดตั้งอยู่บนรถ Mazda ด้านหลังของเรารุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า ค่ะ
พบกับลามิน่าที่บูธหมายเลข บี สี่ ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ พร้อมรับเงื่อนไขในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย เมื่อจองติดตั้งฟิล์มลามิน่าตามเงื่อนไข รับสิทธิ์ผ่อนฟรี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี
ครับก็ไปกันได้นะครับ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ถึงวันนั้นเลยส่วนช่วงหน้าครับ
ค่ะ
เรามาใส่ใจสุขภาพกันกับคอลลิจิคอลลาเจนครับ